สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดในส่วนของเรื่องค่าชำนาญของดาบคู่นั่นเองนะครับว่ามีการอัพในส่วนของสกิลอะไรบ้างนะครับและลำดับความสำคัญสกิลอะไรก่อนหลังนะครับในส่วนของการแยกสายนะครับทั้ง PVP และ PVE เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับ
โอ้โห เติมเกมแพ็คใหญ่เกม Night Crows เติมเองราคาเกือบ 4,000 บาท มาเติมเกม Night Crows กับร้าน 24 by M ดีกว่า สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ไม่ต้องล็อก ID ซ้อน แพ็คใหญ่ราคาถูกกว่ากันเกือบ 1,000 บาท และยังมีอีกหลากหลายเกมมือถือที่เติมเงินราคาถูกด้วยนะ สามารถสแกน QR Code ได้ที่หน้าจอได้เลยนะครับ หรือลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Night Crows อยู่กับผม ZixmaOne ครับผม ในส่วนของวันนี้เราจะมาดูในส่วนของค่าความชำนาญนะครับ ที่เอาไปอัพในส่วนของ passive เสริมของสกิลต่างๆ ให้สกิลต่างๆ นั้นเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยจะแยกเป็น 2 สายก็คือสาย PVP และสาย PVE ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูในส่วนของคลิปลำดับการซื้อในส่วนของสกิลนะครับ ให้คลิกที่มุมขวาบนนะว่าเราควรซื้อสกิลไหนก่อนสกิลไหนหลังนะครับ ในส่วนของสายทั้ง PVP และ PVE เลยก็มีคลิปแนะนำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกขวาบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ซิกมาด้วยนะ ขอบคุณครับ มาดูในหน้าของการอัพในส่วนของความชำนาญสกิลนะครับ ในตัวของซิกมาที่มาแนะนำหรือแนะแนวทางวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลเวล 19 ความชำนาญดาบคู่นะครับ ในเลเวลตั้งแต่เลเวล1นะครับก็อัพประมาณนี้นะครับอันนี้ยังไม่มีทางแยกนะก็อัพเป็นเส้นตรงนะครับ พอมีทางแยกซิกมาก็อัพประมาณนี้ นะครับ ความแม่นยำระยะใกล้ตั้งแต่ 12 นะ 14 ก็ต้านทานคริ นะครับ 16 ก็การป้องกันแบบทั่วไปซิกมาเน้นเรื่องในส่วนของความป้องกันนะครับ ให้มันถึกขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เลเวล 18 เลือดนะครับ ส่วนเลเวล 20 เนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะครับซิกมาก็มองไว้ว่าจะเอาในส่วนของ damage เพิ่มเติมทั่วไปนั่นเองนะครับ ให้แรงขึ้นนะครับ การโจมตีธรรมดานะครับ ในส่วนของการอัพสกิลเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้จะเป็นในส่วนของสาย PVP นะครับ ก็มีการอัพดังนี้ครับ มี 19 point นะครับ ก็อัพทำลายปราสาทนะครับ ลด cooldown 5 วินาทีนะครับ ตัดจันคลาสนะครับ ลด cooldown 3 วินาทีนะครับ ค่าฟันขั้นที่เป็น 4 point นะครับ โจมตีเพิ่มเติมทั่วไป 3 นะครับ แล้วก็เปิดเผยจุดอ่อนอัพเต็มเลยนะครับ เพิ่มโอกาสการทำงาน 5 นะครับ ทีนี้ถ้าแบบว่า point ของเพื่อนๆอาจจะยังไม่ถึงนะซิกมาก็จะลำดับความสำคัญดังนี้ละกันนะครับ ก็คือลำดับความสำคัญอันแรกเลยนะครับ ก็เป็นในส่วนของตัดจันคลาสนะครับ ก็สกิลตัวนี้นะครับจะเป็นสกิลที่เอาไว้ทำให้ผู้เล่นนะครับทำการลดในส่วนของการปั๊มเลือดนะครับ ให้ปั๊มเลือดช้าลง 50% นะครับ ก็คือความแรงในการปั๊มไม่ใช่ปั๊มช้า ความแรงในการปั๊มลดลง 50% แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลงด้วย 50% นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเวลา 5 วินาที นะครับ ก็เราก็ลด cooldown ตัวนี้นะครับ ก็ทำให้แบบสกิลเนี้ย สามารถใช้งานได้ถี่ขึ้นนั่นเอง นะครับ ลำดับแรกเลยอยากให้เป็นตัดจันคลาสลำดับที่ 2 ก็คือการทำลายปราสาทนะครับตรงนี้ก็จะเอาลด cooldown เหมือนกันสังเกตได้ว่าจริงๆแล้วตัวที่เป็นทำลายปราสาทเนี่ย cooldown จะค่อนข้างนานนะเราเอาในส่วนของลด cooldown ให้ออกบ่อยๆ แล้วก็ทำลาย buff ของฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็น skill ตัวเด็ดเลยนะครับ2 skill นี้แต่ลำดับคือให้เอาตัดจันคลาสก่อนนะนอกนั้นจะเป็น passive ครับอันดับที่3เนี่ยจะให้เลือกในส่วนของเปิดเผยจุดอ่อนนะครับให้ skill เนี้ยทำงาน ถี่ขึ้นนะครับเวลาตีคนปุ๊บมันจะเปิดเผยจุดอ่อน แล้วจะทำให้ damage 2เท่าเราแรงขึ้นนั่นเอง นะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็เพิ่มเติมด้วยค่าฟันนั่นเองนะครับเพิ่ม damage การโจมตีทั่วไป นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นลำดับความสำคัญแต่ในนี้จะอยู่ในส่วนของ PVP นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ PVE กัน นะครับบอกก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีในส่วนของคอนเทนต์ที่เป็นในส่วนของการเพิ่ม preset นะครับอนาคตอาจจะมีในส่วนของการทำ preset ตัวนี้เกิดขึ้นมานะครับสำหรับตอนนี้เราก็อาจจะต้องมาปรับเปลี่ยนแล้วก็เสียเงินไปก่อนเรื่อยๆนั่นเองนะเพราะ patch ยังไม่มานะครับบอกไว้ก่อนว่ามี preset ด้วยนะครับก็มาดูในส่วนของ PVE ที่ซิกมาใช้ฟาร์มประจำในส่วนของดาบคู่เลเวล 19 ความชำนาญนะครับอันดับแรกเลยที่ซิกมาจะเลือกในเดี๋ยวซิกมารีให้ก่อนรีตรงนี้ให้ก่อนนะครับ อันดับแรกที่ซิกมาจะเลือกเลยนะครับในการฟาร์มนะครับก็คือเปิดเผยจุดอ่อนนะครับตัวนี้ซื้อเป็นอันดับแรกเลยที่แนะนำในคลิปนะครับก็เนี่ยเพิ่มโอกาส 5%เลยนะครับ อันนี้คือความสำคัญซิกมาจะเรียงความสำคัญในการอัพไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวขูดรีดนะครับส่วนตัวขูดรีดเนี่ยนะครับซิกมารีวิว skill ไว้แล้วนะครับเป็น skill ที่ใช้แต้มกิลในการแลก150,000นั่นเองนะครับก็ตัวเนี้ยเพื่อนๆก็ไปดูรีวิวได้ซิกมาจะทิ้งลิงก์ไว้ที่มุมขวาบนเหมือนเดิมนะครับอ่ะตัวขูดรีดหากเพื่อนๆได้แล้วนะครับให้เพื่อนๆอัพเต็มเลยแต่ถ้าหากยังไม่ได้นะครับให้มาอัพในตัวของพวกค่าฟันก่อนนะครับหรือแก้เผ็ด นะครับอ่ะซิกมาให้แนะนำในส่วนของเรื่องค่าฟันก่อนนะครับให้เพิ่ม damage ทั่วไปก่อน นะครับก็ถ้าสมมติมีขูดรีดแล้วลำดับแรกคือเปิดเผยจุดอ่อนใช่ไหมลำดับที่ 2 มาขูดรีดครับ ให้เขาประหยัดยาที่สุดในการฟาร์ม นะครับก็จะตีและดูดเลือดไปด้วย หลังจากเราอัพขูดรีดเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาอัพในส่วนของค่าฟันนั่นเองนะครับบิว passive ก่อนนะครับส่วนของค่าฟันเนี่ยเราจะ เพิ่มในส่วนของ damage ให้เต็มเลยก็คือ damage โจมตีทั่วไป 5 นะครับให้รุนแรงเวลาเราฟาร์มนะครับและหลังจากเราอัพค่าฟันแล้วเรียบร้อยนะครับซิกมาก็จะมาอัพในส่วนของ passive เพิ่มความแรงในการโจมตีมอนอีกก็คือลำดาบเสี้ยวพระจันทร์นั่นเองนะครับพระจันทร์เสี้ยวนะฮะตรงนี้นะฮะนี่มันจะมีในส่วนของเพิ่ม damage อาวุธ แล้วก็จะพอดี point ของเลเวล19 ของซิกมาเลย นะครับซิกมาก็อัพไปตัวนี้เรียบร้อยนะครับทีนี้ซิกมาก็จะมีการโจมตีธรรมดาที่รุนแรงดูดเลือดกลับด้วยนะครับแล้วก็มีการโจมตีและเปิดเผยจุดอ่อน double damage เราก็จะแรงด้วย นะครับในส่วนของ skill ตัดจันคลาสหรือทำลายปราสาทให้มันออกเป็นธรรมชาติ เพราะว่าถ้าสมมติคนที่ regen MP ไม่พอแล้วเราไปอัพลด cooldown อีกเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ตัว MP รีไม่ทันอาจจะเป็นไปได้นะครับตรงนี้ก็อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะ ปัจจุบันซิกมาฟาร์มแบบนี้มันประหยัดเงินด้วย ตอนที่ไม่มีขูดรีดก็พยายามอัพตัว skill ให้มันลด cooldown ให้มันออกทีๆนะ แต่ตอนมีขูดรีดก็มาอัพขูดรีดเต็มเลยนะครับ ก็ประหยัดยานะครับในการบอทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสาย PVE นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคหรือแนวทางในการอัพนะครับเผื่อเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่าจะอัพอะไรดีเวลาเล่นสาย PVP และสาย PVE นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางไม่มีผิดไม่มีถูกเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้นะครับสำหรับนี้ซิกมาต้องขอตัวลาไปก่อนยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ